นะครับกกต.เขาตอบประเด็นในส่วนของคำถามนะที่มีเกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำพรรคของพ่อใหญ่โทนี่ พ่อใหญ่เนี่ย ไม่ได้เข้าครอบงำพรรคแต่เป็น feel ครอบครัว มีคอควายเหมือนกัน อะไรเอ่ย มีคอควายเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราว่า move ของคุณทักษิณเนี่ยโอเควันนี้เราแอบไปถามแหล่งข่าวเรานะแหล่งข่าวเราก็บอกว่า เขาก็จะมีการไปเจอคุณทักษิณเนี่ยแหละ ที่ชั้นเจ็ดกันใช่ไหมแล้วก็จะแบ่งเป็นตามโซนเลยให้สสไปก่อนเอ่อเจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่ มันอารมณ์เหมือนเยี่ยมบ้านเธอ ก็คงเป็นเหมือนกับ คือแกคงคิดถึงแหละอาจจะพูดแบบว่าไม่อคตินะ แกก็ผู้แก่ผู้เฒ่าอ่ะแกก็ทำพรรคอันนี้มาอ่ะพูดตรงๆ ก็ทำพรรคมาประสบความสำเร็จ ในยุคนั้นนะ ตั้งแต่มา มา มานานแล้วคนทำการเมืองอ่ะก็อดไม่ได้หรอกการเมืองยุคเก่ากับการเมืองยุคใหม่มันคนละแบบคือถ้าเราไปสังเกตดูในส่วนของของคนสมัยก่อนเวลาเขาทำการเมืองเขาก็ทำจนตายอ่ะ ทำจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของ การเมืองแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณพิธาเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเขาก็คงต้องเลิก แล้วก็ส่งต่อให้เจเนอเรชันอื่นคงไม่ได้มีใครทำการเมืองทั้งชีวิตคือพอนึกออกไหมเออมันก็จะมองคนละมิติไป แต่ไม่เป็นไร ก็สรุปว่า กกต.ตอบชัดนะครับว่าไม่ได้เป็นการครอบงำเพราะว่าเจตนาของคุณทักษิณมันคนละทรง ในมุมเราเราก็ แบบไปลองมั่วซั่วเลอะเทอะสังคมมันก็เหนื่อยๆ อ่ะไม่เป็นไร แป๊บๆก็จะปีนึง นะ อีกแป๊บๆก็จะสี่ปีก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะอ่ะตามนี้สรุปพ่อใหญ่ไม่ครอบงำพรรคนะเป็นครอบครัวเป็นฟีลครอบครัวเพราะว่า ลูกสาวแกก็เป็นหัวหน้าพรรคไงคุณอิงไงเออคุณอิงชินเขาเป็นหัวหน้าพรรคนะไป คุณอิงชินเนี่ยเขาเขารีโนเวทห้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็ เป็นห้องเก่าพ่อใหญ่หรืออะไรทำนองนั้นอ่ะ ก็ จบสิ้นกันไป นะส่วนเรื่องจะเดินส่งเดินสายอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีอ่า